สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับคุณป้านะ คุณป้าไม่ได้หายไปไหนนะคะ คุณป้าทำงานช่วงนี้ไม่ว่าง ก็เลยไม่ได้ลงคลิป มีพี่ๆน้องๆไปดูคลิปเก่าคุณป้าก็ขอบคุณมากนะคะ ป้าก็จะมาส่งข่าว ช่วงนี้ป้าทำงานเยอะ เพราะว่ามาเลเซียเขา เริ่มให้เปิดกิจการแล้ว ก็เลยมีลูกค้าเข้ามา ป้าก็เลยทำงานไม่ว่างเลย <laughs> เดี๋ยวเอาไว้วันหยุดก็เขายังไม่ได้ให้ข้ามรัฐ ถ้าข้ามรัฐไปได้ก็จะได้ไปเที่ยวเนาะ วันหยุดไปเที่ยว เดี๋ยวก็จะมาลงคลิปให้ดู ช่วงนี้ป้าทำงานเยอะไง แต่ว่าก็ไปหาทุกคนแหละ บางคนก็ยังไปไม่ทั่วถึงต้องขออภัยด้วยนะ บางวันป้าก็หลับคาโทรศัพท์ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ทำงานเยอะเนาะ ประมาณ6 ทุ่มตี 1ก็ ประมาณนี้แหละ บางวันป้าก็หลับ <laughs> คาโทรศัพท์เลย ต้องขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้เสมอมาเนาะ จะพามาดูหน้าบ้านป้า ปลูกผักไว้เนี่ย อันนี้ในห้อง นวดหน้าทำหน้าที่ร้านป้า ช่วงนี้ก็ทำคนเดียวไง เพราะว่าลูกสาวยังเข้ามาไม่ได้เนาะ พวกน้องๆ เพราะว่าด่านเขายังไม่เปิด ไม่รู้เมื่อไหร่จะเปิด มาเลเซียก็ฉีดวัคซีนไปได้ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็รุ่นป้าก็ฉีดครบหมดแล้วเนาะ ก็จะเหลือไม่เยอะ แต่ว่ารัฐบาลก็ต้องขอบคุณรัฐบาลมาเลเซียด้วย ให้คนไทยฉีดฟรี แต่ว่าช่วงนี้ก็ทยอยจะหมดแล้วแหละ จะครบหมด เข็มที่2นี่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ ถ้าเกิดถึง 90% เขาบอกว่าเขาจะให้ข้ามรัฐได้ ข้ามจังหวัดอย่างนี้แหละ มันก็จะสะดวกขึ้นเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็อยู่ใน KL กรุงกัวลาลัมเปอร์ก็ไปไหนมาไหนได้กับรัฐใกล้ๆ แต่ว่าถ้าจะข้ามไปไกลๆก็ยังข้ามไม่ได้ ป้าก็มีปลูกผักไว้กินช่วงไปไหนไม่ได้โควิดเนี่ย แต่ว่ามันจะสะท้อนแสงหน่อยนะ เนี่ย อันนี้หน้าบ้าน มีปลูกโหระพา เนี่ย สะท้อนแสงหน่อย เพราะว่าช่วงนี้มันอากาศ ในเมืองก็ดีอยู่เนาะ ฝนตกทุกวัน ป้าก็ปลูกไว้ อันนี้ก็จะเป็น ใบยะนางป้า พอได้เก็บกินอยู่เด้นี่ อันชีวิตในเมืองเนาะ อันนี้ ป้าก็หาไม้ไผ่มา อันนั้นก็จะเป็นรางรถไฟฟ้า แต่ว่าเขายังไม่เปิดใช้งาน วันนี้วันหยุด ก็เลยเงียบ ปกติก็รถเต็ม เอาไว้เก็บกินเนาะช่วงโควิดไงป้าไม่ได้ไปไหนป้าก็พอได้เก็บกินอยู่เด้ สวนหย่อมน้อยๆของป้า อันนี้ก็หน้าบ้าน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม เดี๋ยวป้าก็ตามไปนะ ต้องขออภัยด้วยช่วงนี้ป้าก็จะไปช้าหน่อย เพราะว่ามีงานทำเยอะแล้วเยอะขึ้น นี่ดูบรรยากาศหน้าบ้าน เสียงดังรถ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณป้าด้วยนะ ก็ขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม ก็ให้กำลังใจป้าเสมอมา เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ